ผมเห็นท่านประธานแล้วผมไม่สบายใจท่านประธาน ท่านแต่งกายไม่เรียบร้อย
ผมไม่อยากให้ท่านประธานโดนอะไรไปมากกว่านี้ผมมองยังไงมันไม่ใช่ สาแบบพระราชทาน
ผมก็ให้เกียรติสมาชิกทุกท่านที่แต่งตัวหลากหลายมากนะครับ วันนี้ถ้าเอาสากลนิยมกันจริงๆเนี่ยหลายท่านก็คงจะไม่ผ่าน
ถ้าเป็นประธานหมูกระทะก็ต้องไปที่ร้านหมูกระทะครับไปพูดที่ตรงนั้น สภาตรงนี้คือสภาศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นขอให้ถอนคำพูดครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายนิคม บุญวิเศษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ผมขอประท้วงท่านประธาน หมวดที่10การรักษาระเบียบและความเรียบร้อย ในข้อ181วรรค2การแต่งกายของสมาชิกนั้น ให้แต่งเครื่องแบบสมาชิกรัฐสภา หรือสากลนิยม หรือชุดพระราชทาน หรือชุดตามระเบียบที่ประธานสภากำหนด ผมเห็นท่านประธานแล้วผมไม่สบายใจท่านประธาน ท่านแต่งกายไม่เรียบร้อยผมกลัวว่าจะเป็นบรรทัดฐาน ในที่ประชุมแห่งนี้ เพราะสถานที่ตรงนี้เป็น รัฐสภาท่านประธานครับผมอยากให้ท่านเป็นตัวอย่างกับสมาชิก ขอบคุณครับ
ข้อบังคับที่ใช้ในสภานี่ต้องให้สมาชิกรัฐสภาใช้เท่าเทียมกัน ผมเป็นกรรมาธิการร่างข้อบังคับชุดนี้ด้วย ด้วยความเคารพ การแต่งกายเป็นเรื่องสำคัญ ท่านประธานได้วินิจฉัยไปอย่างนั้นแต่ สมาชิกหลายคนเห็นว่าการแต่งกายลักษณะที่ท่านประธานทำอยู่นี้จะเป็นแบบอย่าง ไม่ใช่สากลนิยมอะไรทำนองนั้นครับ ผมว่าหาทางออกดีไหมครับตั้งกรรมการมาพิจารณาเรื่องการแต่งกาย สมาชิกรัฐสภาสากลนิยมต่างๆให้เป็นรูปกรรมการ เพื่อจะได้ให้สมาชิกทุกคน ได้ใช้ไปพร้อมเพรียงกันเพื่อให้สถาบันของเรา เป็นสถาบันที่ ทุกคนรับรองผู้มาชี้แจงเมื่อกี้นั่ง ท่านประธานก็บอกต้องยืน มีสมาชิกนะครับทุกคนต้องใช้ระเบียบข้อบังคับทั้งคนอยู่ในและอยู่นอก ผมเกรงใจท่านประธานเพราะผมรักท่านประธาน ผมไม่อยากให้ท่านประธานโดนอะไรไปมากกว่านี้ผมมองยังไงมันไม่ใช่ สาแบบพระราชทานอะไรตรงนั้นนะครับด้วยความเคารพ
สมาชิกครับผมไม่อยากใช้เวลาเรื่องนี้แล้วนะครับ ผมคิดว่า ยังไงข้อเสนอของท่านอดิศรผมจะรับไปนะครับ เราจะมีความชัดเจนในเรื่องของข้อบังคับเรื่องนี้ให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ อย่างไรก็ดีครับผมก็ให้เกียรติผมว่าเราอย่าใช้เวลาเรื่องนี้เลยนะครับก็ ผมอยู่ในการประชุมสมัยที่แล้วนะครับก็มีการพูดคุยกันเรื่องเครื่องแต่งกายพอสมควร แล้วก็เป็นแนวปฏิบัติที่ปฏิบัติกันมานะครับผมเองก็เคารพทุกท่านนะครับถ้าไม่สบายใจยังไงเดี๋ยวผมแต่งตัวให้ดีขึ้นได้แต่ผมยืนยันครับผมแต่งตัวถูกต้องตามระเบียบของสภาทุกประการนะครับ ท่านปกรณ์ฤทธิ์ประท้วงเหรอครับ คือ สมาชิกครับผมไม่อยากใช้เวลาเรื่องนี้แล้วนะครับผมคิดว่า ยังไงข้อเสนอของท่านอดิศรผมจะรับไปนะครับว่าเราจะมีความชัดเจนในเรื่องของข้อบังคับเรื่องนี้ให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่างไรก็ดีครับผมก็ให้เกียรติสมาชิกทุกท่านที่แต่งตัวหลากหลายมากนะครับวันนี้ถ้าเอาสากลนิยมกันจริงๆเนี่ยหลายท่านก็คงจะไม่ผ่าน นะครับถ้าใช้มาตรฐานแบบเดิมนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราเข้าสู่เรื่องเนื้อหาการประชุมเลยนะครับส่วนเรื่องของระเบียบต่างๆนั้นผมจะนำไปพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะครับ ครับท่านผมว่าประเด็นนี้เราจบแล้วนะครับ
ถ้าเป็นประธานหมูกระทะก็ต้องไปที่ร้านหมูกระทะครับไปพูดที่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นขอให้ถอนคำพูดครับผมฝากให้ท่าน
ปทุมธานีเขต 7ต้องขออภัยท่านประธานเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ขอ ที่ ท่านประธานหมูกระทะ ประธานสภาที่เคารพนะครับ วันนี้ผมประสิทธิ์ปัทมพดุงศักดิ์พรรคก้าวไกลก็ขอขอบคุณสตง.นะครับ
ท่านประธานครับ
ท่านประธาน
ผมขอประท้วง ท่านประธาน ผ่านไปยังผู้กำลังอภิปรายเมื่อกี้เนี่ยไม่เคารพท่านประธาน ข้อบังคับข้อที่9ข้อความที่ว่าท่านประธานหมูกระทะ ตรงนี้คือประธานสภาผู้แทนราษฎรพวกผมเคารพท่านประธานด้วยความสัตย์จริง เพราะท่านได้รับการโปรดเกล้ามา เช่นเดียวกันท่านเป็นรองประธานท่านกำลังทำหน้าที่อยู่ตรงจุดนี้ ถ้าเป็นประธานหมูกระทะก็ต้องไปที่ร้านหมูกระทะครับไปพูดที่ตรงนั้น สภาตรงนี้คือสภาศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นขอให้ถอนคำพูดครับผมฝากให้ท่านเมื่อสักครู่นี้ถอนคำพูดสภานี้ไม่ใช่เป็นของเล่นครับ
ขอถอนคำพูดครับท่านประธาน เพื่อ
ท่านอดิศร เป็นเรื่องอะไรครับ
ควรจะรักษาภาพลักษณ์ คนที่เป็นประธาน เป็นที่เคารพ ของสมาชิกทุกท่าน
ท่านประสิทธิ์ครับมีผู้ประท้วงให้มีการถอนคำพูดนะครับ ท่านประสิทธิ์
ครับผมประสิทธิ์ปัทมพดุงศักดิ์นะครับผู้แทนราษฎรปทุมธานีเขต
ถอน
7ต้องขออภัยท่านประธานเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ขออภัยผู้ร่วมสภาด้วยนะครับขอถอนคำพูดครับขอบคุณครับ
ผมไปคิดดูเมื่อวานนี้ผมนอนไม่หลับทั้งคืน
เรื่อง
หลังจากที่ผมประท้วง
หมูกระทะก็จบแล้วครับท่าน
หมูกระทะผมก็เลยคำว่าที่ท่านบอกว่าถ้าใครอยากจะกินหมูกระทะกับผม ให้มาลงชื่อ ผมก็ได้ยินเต็มตาผมก็ทั้งเกรงใจผมทั้ง คือเราผมก็อยู่สภานี้อันนี้สมัยที่5เพียงแต่เว้นวรรคไป15 ปีเท่านั้นเองฮะ เพราะฉะนั้น
ท่านครับขออนุญาตนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีแขกมาเยี่ยมชมด้วยนะครับผมไม่อยากให้สภาเราใช้เวลากับเรื่องที่ไม่เป็นสาระของการประชุมนะครับ ขออนุญาตจริงๆครับท่านอันนี้ไม่อนุญาตให้พูดนะครับ ครับไม่อนุญาตให้พูดครับประเด็นนี้ครับขออนุญาตด้วยครับด้วยความเคารพครับ